เราขายบุฟเฟ่ต์แต่คุณภาพเนี่ยเป็นแบบ à la carte ปรับปรุงให้มันเข้ากับรสชาติของคนไทย แต่ยังคงความ original ของญี่ปุ่นเอาไว้อยู่ ในช่วงโควิดหลายๆร้านก็ปิดตัวลง คู่แข่งของเราก็ลดน้อยลง เรามองว่าในทุกวิกฤตมันมีโอกาส เราก็มีเวลาในการมองดูตัวของเราว่าจุดไหนที่มันยังขาดตกบกพร่องเราก็มาแก้ไขซะให้มันดีขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Gyuma Yakinuku บุฟเฟ่สาขา 3 เลียบด่วนรามอินทราซึ่งเป็นสาขาใหม่ของเขานะคะ เราจะพามาดูกันค่ะว่าในสภาวะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเปิดสาขาใหม่กัน เข้าไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นสาขา 3 แล้วใช่ไหมคะเป็นสาขาใหม่
ใช่ครับ จริงๆของเราเนี่ยเป็นร้านปิ้งย่างที่เปิดมาแล้ว2สาขา ก็คือมีที่ทองหล่อกับที่ราชพฤกษ์
เปิดมานานแล้วหรือยังคะ
เปิดมา10 ปีแล้วครับผม
ระยะเวลาตั้งแต่ขยายสาขา 1 ไปสาขา 2 นานไหมคะ
ตอนช่วงสาขา1ไปสาขา2ประมาณ 2-3 ปี
แล้วจากสาขา 2 มาสาขาใหม่ล่าสุดนี้
7 ปีครับ
เว้นระยะห่างนานมาก
นานมากครับ ต้องบอกว่าร้าน Gyuma ของเราเป็น Family Business ทุกๆอย่างก่อนที่ผมจะทำเนี่ยต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งก่อนที่จะเปิดร้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ location เอ่ยหรือว่าคุณภาพที่เราต้องคุมให้ได้ เรามองเห็นโอกาสนะครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยหลายๆร้านเนี่ยเขาปิดตัวลง คู่แข่งของเราเนี่ยก็ลดน้อยลง ก็อยากที่จะลองเราค่อนข้างมั่นใจในร้านของเราพอสมควรที่เรามาอยู่มา10 ปีแล้วเนี่ยลูกค้าของเราค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้เนี่ยเราได้ในเรื่องของพื้นที่เช่าราคามีความสมเหตุสมผลมากกว่าตอนที่เป็นช่วงปกติ นอกจากนั้นเราก็มีเวลาในการมองดูตัวของเราว่าจุดไหนที่มันยังขาดตกบกพร่องเนี่ยเราก็มาแก้ไขซะให้มันดีขึ้น พัฒนาในส่วนที่ยังขาดอยู่เช่น เรามาทำครัวกลางให้มันเสถียรยิ่งขึ้น
อะไรคือหัวใจสำคัญในการเปิดร้านบุฟเฟ่ต์10 ปีที่ผ่านมานี้คะ
เรารักษามาตรฐานของเราไว้ครับลูกค้าเนี่ยตั้งแต่วันแรกก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเดิมเรื่องของราคาเราก็ไม่ขึ้นเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ชิมของเราจริงๆ จุดเด่นของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติคุณภาพอาหารที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบริการรสชาติเนี่ยเราก็ได้สูตรแท้ๆมาจากญี่ปุ่นเลยเราได้พ่อครัวญี่ปุ่นปรุงสูตรของเราให้แล้วก็มาปรับปรุงให้มันเข้ากับรสชาติของคนไทยแต่ยังคงความ original ของญี่ปุ่นเอาไว้อยู่ในเรื่องของวัตถุดิบเราก็คัดของมาอย่างดีตัวที่มาจากต่างประเทศก็มีแล้วทุกตัวเนี่ยเชฟเราก็คัดออกจากครัวกลางหมดเราก็จะรักษามาตรฐานได้อย่างดีแล้วก็ในเรื่องของบริการเนี่ยน้องๆของเราก็ถูก train มาอย่างดีลูกค้าก็จะชอบมากครับคือเขาไม่ต้องบอกเติมน้ำให้หน่อยเปลี่ยนตะแกรงให้หน่อยน้องๆที่นี่เรารู้เองสังเกตลูกค้าตลอดเวลาครับ ตัวผมเองเป็นคนที่ชอบเมนูปิ้งย่าง เวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็ชอบไปทานไปดูว่าเขาทำยังไงบ้างจนเราทานแล้วรู้สึกว่ามันก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำร้านเนื้อย่างขึ้นมาสักร้านหนึ่ง โดยที่คิดว่าเราจะทำอะไรก็ได้ที่เราขายบุฟเฟ่ต์แต่คุณภาพเนี่ยเป็นแบบ à la carte ตัวแรกเลยก็จะเป็นเนื้อสันนอกพิเศษ ซึ่งมันเป็นเมนู à la carte ลูกค้าติดใจเยอะมาก แต่ตัวที่เป็นอยู่ในบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหินอ่อน ก็เป็นเมนูไฮไลท์กับที่ร้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือลิ้นวัวเราเนี่ยเป็นร้านแรกๆเลยที่เอาลิ้นวัวมาอยู่ในบุฟเฟ่ต์ถ้าย้อนกลับไป 10 ปีก่อนไม่มีใครเอาลิ้นวัวเรามาเล่นในตลาดบุฟเฟ่ต์ครับ เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง แต่เราก็เลือกที่จะมาให้ลูกค้าได้ทานกันสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็จะมีซีฟู้ดนะครับ แล้วก็จะมีหมู ซึ่งหมูเนี่ยเราก็คัดเกรดมาเหมือนกัน แล้วก็จะมีรสชาติที่แตกต่างออกจากเนื้อ เพราะว่าเราใช้น้ำหมักน้ำซอสคนละตัว ลูกค้าที่ไม่ทานเนื้อเนี่ยก็จะชอบเหมือนกัน จริงๆเราเป็นน้ำจิ้มรสชาติดั้งเดิมแท้ๆเลยของญี่ปุ่น แต่เราก็มาเติมพริกเติมกระเทียมให้มันถูกปากรสชาติคนไทย เราค่อนข้างที่จะมั่นใจในรสชาติของเรามากเลย เราคิดว่าตัวเดียวลูกค้าน่าจะชอบ ถ้าลูกค้าได้ลองทานแต่ก็จะรู้สึกว่ามันเข้มข้นนะ ร้าน Gyuma ตอนนี้มีทั้งหมด 3 สาขาครับ สาขาที่ 1 ทองหล่อ 2 ก็คือราชพฤกษ์แล้วก็ที่นี่ครับเลียบทางด่วนรามอินทราเปิดทุกวันนะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งเป็นร้าน Gyuma Box ก็เป็นพวกข้าวหน้าเนื้อก็สามารถสั่งผ่าน Delivery ได้ GrabFood LINE MAN สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานร้าน Gyuma นะครับ อยากให้ลองมาชิมกันดูนะครับ